อาหารว่างครับ กินนม กินนมครับ เรียกกินนมกันครับ อันนี้อาหารว่าง นมแพะ นมแพะสำเร็จรูปให้แมวเหมียวกินกัน ยามบ่ายๆ อากาศร้อนอบอ้าว ฝนใกล้จะมา ฝนใกล้จะตก ชาลี ชามะนาว ชานม ชาไข่มุก ข้าวหอม ข้าวเหนียว ข้าวเจ้า กินกัน คนละจุ๊บละจับ จุ๊บจับ จุ๊บจับ อิ่มแล้วก็รอถอยไป <laughs> อิ่มแล้วก็ถอยไป เดี๋ยวรุ่นใหญ่จะมาแจมต่อ กินเสร็จแล้วหลับได้ กินเสร็จแล้วหลับได้ค่ะ นอนหลับพักผ่อนค่ะ เจ้ารุ่นจิ๋ว รุ่นจิ๋วชะ รุ่นจิ๋วสายฟ้า สายฟ้ากินนิดเดียว ก็สายฟ้ากินนมแม่ได้ หลับเหมือนกัน หลับต่อแล้ว อากาศร้อนวันนี้ อากาศร้อน นอนกับซีเมนต์เย็นกว่า ชาลี ชาลีก็กินเสร็จแล้วเหรอ นอน <laughs> นอน นอนพักผ่อน พักผ่อนยามบ่ายนะ ผ่อนยามบ่ายนอนกับซีเมนต์ ซึ่งมีแม่เนื้อลาย แม่เนื้อลายมันนอนรอก่อนละ นอนรอกับซีเมนต์เย็นๆ ตรงนี้ครับ ซีเมนต์ตรงบันได ตรงบันไดเย็นสบายครับ <laughs> นอนเป็นแถวครับ นอนหลับ นอนหลับ ใครยังไม่หลับ เด็กอนุบาล เด็กอนุบาลเหรอ อนุบาลกินแล้วก็นอนสิเนาะ กินแล้วก็นอน ตื่นมาก็เล่นต่อ เออ คุณแม่เนื้อลาย แม่เนื้อลายมาดูแลน้องๆ ลูกหลาน ครับ หลังจากดูน้องๆ แมวแล้วก็มาดูการซ่อมกุฏิหลวงปู่ ทีนี้ก็ปูพื้นปูกระเบื้อง ใกล้จะแล้วเสร็จ ปูพื้นกระเบื้องใกล้จะแล้วเสร็จ ด้านบนแต่ก่อนมีชั้น มีอีกชั้นหนึ่ง ตอนนี้ไม่มีแล้วเนาะ รื้อออกละ ให้เหลือเพียงพื้น และห้องนอนข้างใน จะใช้เป็นแคร่นอน กำลังปูกระเบื้องอยู่ ยาแนว ครับ มาด้านนี้ก็เห็นสาวพุ่มพวงอยู่นี่ สาวพุ่มพวงมานอนพัก หลบลมร้อน หลบแดดร้อนตรงนี้ครับ นอนกับทรายเย็นดี สำหรับคลิปนี้หลวงปู่ก็ฝากให้ FC ทุกคนทุกท่านได้ดูกันเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขออนุโมทนาสาธุ วันนี้วันพระ ครับ วันนี้วันพระ ลดละความชั่ว ปฏิบัติความดี คุณงามความดีนั้นทำได้ทุกเวลา การทำความดี การสร้างบุญกุศล ย่อมนำสุขมาให้ ดังพุทธภาษิตตรัสไว้ว่า สุโข ปุญญัสสะ อุจจโย การสั่งสมบุญย่อมนำสุขมาให้ คุณงามความดีนั้นจะช่วยอำนวยอวยชัยให้เรามีความสุขทั้งในชาตินี้ ในชาติหน้า หรือแม้แต่สัมปรายภพ คุณงามความดีนั้น จะอยู่คู่กับเราไป ผู้ทำความดีเป็นผู้มีศีล จะเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ FC ทุกคนทุกท่าน ทั่วกันทุกท่านเทอญ สาธุ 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 อายุ วัณโณ สุขัง พลัง